เดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องของ สิบ ข้อที่จะทำให้คุณก้าวจากมือใหม่สู่มืออาชีพในงานตัดต่อวิดีโอ มันเป็น สิบ ข้อที่ง่ายๆ แต่มักจะพลาดกันในคนเริ่มต้นตัดต่อนะครับ ข้อแรกเลยเราจะได้เห็นการตัดต่อของมืออาชีพมากในหน้าไทม์ไลน์เขาจะมีเรื่องของสีสัน footage ที่ถูกแบ่งเรียงกันเอาไว้ เทียบกับมือใหม่ที่เวลาเราตัดต่อมันอาจจะเป็นสีเดียวกันหมด แล้วก็จะวางปนกันหมดรวมกันไว้ ข้อดีของการจัดเรียงซอสของไฟล์ต่างๆ ให้แยกคือเวลาเราดูเราจะรู้ทันทีว่าตรงนี้เราต้องไปแก้ไขตรงไหน เวลาเรากลับมาดู workflow อีกครั้งหนึ่งเราจะทำงานกับมันได้เป็นระบบระเบียบมากขึ้น อีกอันนึงอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในข้อที่อยากให้ใส่ใจมากๆ ก็คือในเรื่องของเสียงนะครับ ควรหมั่นเช็คตอนหลังเสมอก็คือการ balance ที่เสียงเพลงช่วงนี้ควรจะเบาหรือดังเกินไป โดรนลำนี้บินระดับความเร็ว เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง บอกเลยว่าวิ่งแค่นี้จิ๊บจิ๊บ โดรนลำนี้บินระดับความเร็ว เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง บอกเลยว่าวิ่งแค่นี้จิ๊บจิ๊บเพื่อเวลาคนดูเนี่ยมันจะได้เกิดความ smooth และนุ่มนวลและที่สำคัญคือบางคนใช้ notebook ลำโพงอาจจะไม่เพียงพอ เราอาจจะต้องใช้หูฟังเพื่อฟังชัดเจนขึ้น อีกอย่างในยุคใหม่ที่ในการทำคอนเทนต์มีผลมาก เอามาดูใน mobile device ของตัวเองสักรอบหนึ่งว่าเสียงฟังดูและเคลียร์ชัดเจนและโอเคไหม ไปเช็คในอุปกรณ์ที่คิดว่าวิดีโอของคุณจะไปฉายอยู่ในนั้นด้วย คงเป็นอย่างหนึ่งที่พูดอยู่เรื่อยๆ การทำ proxy เพื่อแปลงไฟล์ขนาดใหญ่ ให้มาอยู่ในไฟล์ที่มันมีขนาดเล็ก เวลาทำงานจะได้ทำงาน process ได้รวดเร็วขึ้น ไม่ใช่ว่ากด play แล้วก็ติดแล้วก็หยุดแล้วก็ติดแล้วก็ค้าง มันทำให้เราเสียอารมณ์แล้วก็เสียเวลาในการทำงานมากกว่าการรอ render ก่อนรอบหนึ่งเพื่อให้ไฟล์มันเล็ก วิธีการทำ proxy ผมมีอยู่ในคลิปแล้ว การเซฟอย่างสม่ำเสมอ หรือลองเข้าไปดูในตามตัวเลือกตรงนี้นะฮะ คุณจะเห็นว่าถ้าคุณอย่างใช้ Premiere มันจะมีให้เราตั้ง auto save ไม่ว่าจะคอมอะไรก็ตามมันทีมันไว้ใจไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีโอกาสที่เวลาเราทำไปแล้วมันจะสูญหายได้ หรือว่ามันจะค้าง hang หายไปกลางทาง ข้อต่อมาเรื่องของการใช้ฟอนต์โดยเฉพาะว่าถ้าเราทำงานกับภาษาไทย เราจะเจอปัญหาเรื่องของสระลอย บางทีมันมาจากความ compatible การเข้ากันของฟอนต์นั้นกับโปรแกรมตัดต่อ ลองดูแล้วก็ลองเลือกฟอนต์ที่เหมาะสมเดี๋ยวผมขึ้นชื่อ list ฟอนต์ภาษาไทยแล้วนิยมใช้กันนะฮะ ก็คือเวลาเราวาง text วางเอฟเฟกต์หรืออะไรก็ตามแต่เราข้ามไปอีกท่อนหนึ่งของซีน ปกติโปรแกรมตัดต่อมันจะมีการซูมให้เห็นไทม์ไลน์ชัดๆ บางทีเราซูมให้มันเล็กเกินไป แล้วเราไม่เช็คให้ละเอียด มันหลุดอยู่ประมาณเฟรมอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าเวลาเรา export แล้วเราเห็นว่าบางทีมัน flip มันนึง ดังนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องของความละเอียดรอบคอบในการเช็ค งานสุดท้ายอีกทีก่อนที่คุณจะทำการส่งงานไปให้ลูกค้าหรือว่าอัปโหลดก็ตามแต่นะครับ ข้อต่อมาการตั้ง sequence frame rate ที่คุณจะใช้ในการตัดต่อ คุณต้องย้อนกลับไปศึกษาเรื่อง frame rate นะ คนตัดต่อวิดีโอทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้แปลว่าต่อให้คุณถ่ายมา ห้าสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม แต่ final คุณอาจจะต้องการ ยี่สิบห้า สามสิบ ต้องไปตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า สามสิบ นะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมาตั้ง frame rate ที่โปรเจกต์เท่ากับที่คุณถ่ายมา คุณจะไปทำการ slow ไม่ได้ เพราะว่านั่นคือพอดีอยู่แล้ว เช่น คุณถ่ายมา ห้าสิบ ตั้งเอาไว้ที่ ยี่สิบห้า คุณถ่ายมาระบบ เอ็น ที เอส ซี ไว้ที่ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คุณก็ตั้ง frame rate ที่โปรเจกต์เอาไว้ที่ สามสิบ นะครับ ดังนั้นต้องเข้าใจตั้งแต่ Footage ที่มารวมไปถึง frame rate ที่คุณต้องการจะใช้ในวิดีโอตัวของ final แสงของภาพ เราไม่ได้ต้องการให้มันมีภาพสว่างเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่าง ต่อให้เราไม่ได้ต้องการเกรดสี แต่การปรับ expose ของภาพค่อนข้างมีความจำเป็น อย่างน้อยที่สุดแทนที่มันจะกระโดดไปมาก มันอาจจะทำให้เหลื่อมกันน้อยลงมาหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการ expose footage เช่นเวลาเรา masking frame เราต้องการทำ key frame เนี่ยหลาย ๆ ครั้งที่เราลืมกด key frame ของอันแรกเอาไว้ แล้วเวลาเราไปปรับตอนท้ายเนี่ยปรากฏว่าคุณไม่ตั้งอันแรกไว้มันก็จะไปทั้งเส้นเลย ถ้าเกิดว่าคุณทำงานกับ key frame ตรงนี้คุณจะรู้นะ อย่างเรื่องของการ mark in mark out หลาย ๆ ครั้งเราเจอที่ render ช่วงดำช่วงมืดข้างหลังให้มันยาวออกมาเกิน ดังนั้นเนี่ยอย่าลืม mark in mark out ก่อนการ export มันไม่ใช่ข้อผิดพลาดนะครับ มันเป็นเรื่องของความชอบของแต่ละคน ก็คือเรื่องของการถ่าย Effect Transition หรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าเป็นมือใหม่แล้วกำลังดูอันนี้อยู่ระวังไว้นิดหนึ่งนะครับว่า Transition บางครั้งมันอาจจะทำให้คนที่ดูวิดีโอของคุณปวดหัวกับ Transition ของคุณก็ได้ ดังนั้นใส่เท่าที่จะต้องใส่แล้วใส่ให้รู้ว่าทำไมถึงต้องการใส่ บางคนรู้สึกว่าการใช้ dissolve ดูเป็นมือใหม่ จริงๆไม่ใช่ dissolve นี่เป็น Effect Transition มาตรฐานที่ยังดูดีได้เสมอ ถ้าไม่เยอะเกินไป ดังนั้นทุกอย่างอยู่ที่การ balance ของความเยอะความน้อยในการใส่พวกนี้ นี่คือเป็นข้อแนะนำเริ่มต้นแล้วก็เป็นข้อผิดพลาดบางอย่างสำหรับมือใหม่ที่จะเจอและกันในการตัดต่อนะครับผมก็ลองไปประยุกต์การใช้งานกันได้นะยังไงขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับโดยมาตลอดนะครับ Big Camera แล้วก็ The Digital เอส ซี เอ็ม นะครับมาอิสลามโมนิกด้วยที่ใช้กันอยู่แล้วเจอกันครับ